แดง อันนี้มะถั่วดินพี่น้อง
เกิดเป็นโหนกของเราปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้เราเสิร์ฟเครื่องอันนั้น พักควรที่จะพัก
นี่นะ ผักกาดดอกผัก
สุก
มันมีส่วนหลายมันเป็นขนาดใหญ่เลยขนาดน้อยแบบนี้บิมี
เฮ้ยพอกินเด้อไปเด้อ
ไม่ได้ไงอยู่กับปุ่นเอามา
มันเห็นแล้วก็มันก็ยึดนิ่งทีเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนที่ตามและรับชมมาวันนี้บ่าวพัดมีแบงค์เลยได้ อยู่เฮือนมันนี่ก็ อยู่เฮ็ดสวนผักแล้วก็ อยู่พอเป็นต้นพี่น้องมันนี้บ่ได้ไปทางเลยได้เพราะว่ามื้ออื่นก็ ให้เฒ่าเพิ่นมา ป้าไปก็ยังมีผู้อยู่เฮือนนะ นะมันข้าวลง
วันนี้พี่น้อง วันนี้คอยกับบ่พินกับพาเดียวมาหาเอาเห็นปะขี้แกบ ไปเฮ็ดสวนผักได้มื้อนี้ได้ ไว้กี่ไว้กี่ไว้ภาษาเพิ่นเว้าเสื้อขี้แกบนำ เพิ่นจะปลูกมาแตงแน่เสื้อผักอีเบะแน่พี่น้อง เอาตัวลุมพี่
โอ้มาหอดกับทีมงานเราเฮ็ดเวะขมุกขมุมอยู่
ไปเอ็มเอิญนะ มาตอนเย็น
ปุวันนี้จะชาวคัน
นะ
จะปุเพื่อปุเพื่อแน่เนี่ย
กูเตะ แตงกวา
ครับ
เนี่ยน้ำอังละ
<laughs> วัดแดงจนเพลินโอ้ย
มีพี่เลยคือมีหลายแนวก็ดอก
ผุยห้องพื้นอืม
พุย
อันพูดแล้ววันสาวจะพูดพนะ
อ๋อ
ตัวนี้หวานละอย่างตัวนะ ตัวนะหวานละตัวนั้นก็ทำให้รดน้ำ มาพัดอัน จะหวานมึงเลย
เคยว่านแต่นานอันเลยไม่นานครับพี่ว่าน
อันเพื่อพักเพื่อนะ
ผักบง
มานะอันนี้น้อยนะ
ผักน้อยนะ
อืม
ผักก็
งามอยู่เด้อ
มันปนเดียวผักตั้งชายกับผัก
ฮะ
งามอยู่เด้อแต่มันอันนั้นห่าง
ผักโหระพาซะ
มันเอ็ด
อืมหนาวมันกินกระแลม ผู้ที่มันตายอะคันเพื่อพาไปโพสต์ตนเอง
ได้บ่
อันนั้นได้มันมือมันโหดได้ แบบคือเฮาโละมาในน้ำถือความร้อนแล้วถือความเย็น
มันหนาวเรียกมันอยู่ พักควรที่จะพัก
นี่นะ ผักกาดดอกผักเลยจะเอาจะเอาอันนี้ซะ
แมนกระดอก
ผักกาดเพิ่นก็เพิ่นกระเจี๊ยบอันนี้เขาว่ากระเจี๊ยบกระเจี๊ยบอันนี้
พักอันอันนี้นะอัน เรื่องผักกะผักกาดชายนะจ๊ะ
ตั้งซ้าย อยู่นั้น อยู่นั้นผักบงนี่ดิ
อันอันเป็นเบี้ยไปยี่ไปยี่นะ
อืม เอามันมีหลายผักปนเดียว
เพื่อผ่าว่านปนดีแบบนะ
เอามันมีแต่ผักตั้งซ้ายกับผัก ไปเลยผักซ้ายกับผักบง
มีได้แล้ว
ตั้งซ้ายมันมีขึ้นบ่ งามผักบงบ่
บ้องนั่นงาม
นี่อันนี้สาวๆเป็นปลูก ปลูกนวลมาโถกับนวลมาแตงพี่น้องให้เป็นนานเป็นนานไว้
ชาวยามก็ต้น
เพิ่นเอานั้นได้ เพิ่นเอาผุยห้องพื้นเอาเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่มีเม็ดเพื่ออะไรผุยพี่น้อง คอยคือว่าหน่วย มาแต่งเป็นหน่วยพักเนาะขึ้นมาทีมงานเราเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้
อายเลย
อันนี้สาวๆเพิ่นว่าจะเฮ็ดพันกระปุ้นได้นี่
ข้าวเดียว
อันนี้เป็นผักกะหล่ำที่ไว้ห่ออันนี้สาวๆมันต้มน้ำโลกกระปุ้นอันนี้ปิ้งปลาพี่น้อง เออ ฉันนิ่มจะไว้เธอละ
ไปเมืองอะ
ไปเมืองละ อ๋อ
ไปเมืองกับแก้ว
มีหอมโบบ่
เอ๊ะลองดู
เนี่ยมีหอมโบ หอมผักหอมปลอมนะ
เออพัดโค
เอ๊ะลองฟัง
ต้องซื้อนี่
เอา
ไปซื้อหักมา
สวมป้อมป้อม
ก็อยาก
ซื้อหักมา
มี
ไม่มีบ่
เชื่อแต่หัวจะเคยแล้วบ่
อุ้ยลูกอ้ออ้ออ้อเอาไปดินไหนอย่าไปดินนี่จะต้องจะลงเพื่อไทยนี่นะจะมี
แล้วก็ แล้วก็ทาเกลือแป้งโน่
ปกติเขาซื้อมี
คนงามจะมี
ขิงแล้วก็
สีชมกันแล้วแล
ใบมะกรูด้
ว
โอข่า แล้วเขาซื้ออะไรเนี่ยนะโอ้ยิงไข่แล้วก็
ไปหาไปดินไหนไป
อะไรเนี่ยจะมีจื้อ แล้วแต่สูตร อืม
นี่ก็คิดเจอเนาะ
เออ
เหยาะจะเองที่นี่
อ๋อ
นั่นก็คิดเจอเนาะอีจักคนอะไรเขาน้ำพุ่ง
ได้หรือเปล่า
ถ้าคอเป็นหอมแก้มฉันยังหาย อ๋อก็ จ้ะ น้ำมันอันนี้นะ อืม
อ๋อคู่
หัวอาหารโลนโลนโลน ปลาสองโล เย็นเย็นเย็น
เขาเลี้ยงนั่นเรียกว่าปลากระสังมันคือบินมีขี้ว่ะ
เขาอาหารเขาเว้นนะจ๊ะปลาตัวเลิกกันเกาเขาบ่อเลิกกาพอดี
ยกยก
เอาบ่อเลิกพอดีเขาอาหารเขาพรลง
บีมันก้อนแล้วอ๋อเนาะบีเป็นไงเลย
อือหือ
อ๋อจะสบีบีแว่
ใหญ่อีหลีใหญ่กว่าอีละมั้งข่อยเบิ่งนั่น
ใหญ่ก็บีแว่วะ
<laughs>
ตั้งแต่อันผมไปได้
คม
บีปลาเขาคือบีกินเนาะ
ได้
ดีล่ะ มันเป็นนั่นแล้วเนาะขมไหมขมแห้งบ่มันขมแห้งบ่
แปลกอยู่เออ ใช่ไหม
ธรรมดาได้ธรรมดาคล้ายๆกับ
พัดลองกินนะ <laughs>
ทำมันซุปกิน
เดี๋ยวเห็นเขามากินบีอันเพลว่าบีเป็ด
เอ็นเอาไปต้มเบิ่งเนอะสาว
จะไปจะต้มไหมวะ
ต้มเพื่อมันกระบันนะมันมีกระบันบ่
เลยบี
แล้วก็เอามาซิมเบิ่ง
บีบีกับบ้าน
มีกระบัน
ทีมที่นี่เนาะ
บ่
ทีมมก
ปึ้งโลด
โยนไกลๆเออ อืมเฮาโซนมาละ
เป็นปุ๋ย
เอาหน่อยเดียวนึง
เป็นปุ๋ยก็พักเขาเลย
เป็นพุยที่อัน
ไก่สะ
เออ
ไก่สะผักครับ
หยัดของเธอเข้าไปในหันแล้วก็เอิบเออ ยัดเธอพัดเอ้ย
อีนี่จ้ะ
ลีลาแท้
เอามีล้างกันบ่
ห้านาทีแล้วได้นี่เด้ <laughs>
คลิปเขาต้องยาว
เมียยันเอาทางปะมันนะบ่เจ้า
ยัดเข้าท้องมันเลยทางปะมันมีเดี๋ยวที่เกอยัดไป
อืม
ปกติเขาเสิร์ฟโฮจิเกอร์
มีไม้นะเอาเสื้อไม้ค่ะเสียบ
นี่แล้วก็ไม่นี่ ใช่ป่ะ
เป็นกำเลยเปื่อยละ
เพราะเออเวลามันจังดีไหม มันซุก
พัดเป็นแม่ครู
อืม
<laughs> แม่ครู
อยู่แล้ว
เจอแล้วพระอันนะ พระอันเดียว
ใช่แล้ว
เจอตอนเดินนะ อ๋อ เรียบร้อย เอาลงเธอเดียวแล้วเนาะ
อืม ฮ้อนแล้วบ่น้ำเนี่ยนะ
เอาละพดละ
เปล่า <laughs> ปิงเปล่าคือขาวกันแล้ว
แบบจะไม่อยากว่าจะปล่อยผมนะ ปล่อยละมุนมัด <laughs>
จุ่มลง
ตีตักเกิน
กระปุ้นเอาบีน้อยบ่จ้ะ
ฮะ
กระปุ้นเอามันบีน้อยเพิ่นบ่วะ
น้อยมาซื้อ
พันพันได้นะอันนั้นก็ไหนจะจะปล่อยตลอดเวลาเลย
ไปตลอดเวลา
อืมแต่ลม ลม
พอดีละปิ้งปลาสุก โลกระปุ้นมาแล้ว ปาดโถ
เด้อ
<laughs> บ่อันนั้นหูหมอมันดาด หูหมอมันดาดจอก
คืออันนี้วะ
นี่
ฮะ เป็นอันนี้นะสาว
ปรุงเผ็ดได้บ่เจ้าค่ะ
ฮะ
ทำเปิดก่อนเนาะทันได้เปิด
ไม่ให้มันแห้ง
นี่เนาะบัดนี้
ได้คือน้อยแนวนะ น้อยเดียวนะ
กินเบิดบ่
น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นจำนี้อาบน้ำเสือแต่ละ สบายนะ
ก็มางานมันเย็นเวลา
อาบคู่มืออาบน้ำเย็นนะ ตั้งแต่น้ำมายังไม่เคยต้มน้ำอาบเลยเราอีหลีนะ
คานอะคานต้มบ่คะ
นะฮะ อันนี้พระก็เป็นนั่นนี่พระมันแก่นะ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่บ่
มันง่ายนะแก่เลยดึงมาดู อยากกินได้
อืมอย่ามัน เพื่อสุขดีกับแค้ว
ที่อาบน้ำอุ่นจะลองอาบน้ำอุ่นจากมือเลย
ต้ม
เอออยากต้มน้ำอาบจากมือเลย
ต้มพอได้อากาศร้อน
บ้านสาวบัดค้ำมานะมันมันหนาว โอ้ยต่างเดียวขนาดสีอัน สีมือกับสีน้ำกับกับสีกระปุนนะ
ไม่ขาคนกระปุ้นละ
เออ
สีสำคัญเริ่มเริ่มดำซ้ำ
ขาวที่นั่นละ
จำนั้นขันจำนั้นคือ
เดียวแล้วค่ะ
เขาไปอยู่เคอเขาย่าน
ข่าวพร้อม มีข่าวลายเลย
เนียมทะลุเลย <laughs> แล้วจ้ะแฮนนี้เนียมทะลุได้ยังโคบทะลุเลยยังขาวแบบนั้นนะ
แล้วเรียบร้อย เส้นใหญ่อันเส้นใหญ่นะมันดีสุก เป็นบักใหญ่นะ ตบกับจักรจีอันสาวจะว่าโต๊ะแล้ว
นะ
จะว่าโต๊ะแล้วจักรจีนะ
กระดอนล่ะ ลมปะนี่เอามือออก เม็ดใหม่
สาวข้าวปุ้น
สาวมันเชฟน้ำเนาะ
อืมแล้วมันถ้าน้ำมันจะเล็กถ้าน้ำมันแข็ง
ปุ่นกับเส้นแข็งแข็งเนาะ
เส้นใหญ่นะมันแข็ง
บีบแตะแตบ ยิงนกเอายิงนกจากเส้นด้วยจ้ะค่ะ
เส้นหนึ่งก็รอดละเพราะว่ามันอันนั้นแห้งมันเหนียวแห้ง
เนี่ยตอนนั้นเด็กๆอยู่มือเจ้าน่ะเจ้าค่ะจะสังเกตว่าอยู่มือเจ้าน่ะอ่านตกแล้ว
ไม่เหนียวไหม เออ
เส้นใหญ่เลยนะ
เป็นบักใหญ่นะ
นะคะ
จะกิน
กระเดยอยู่
ฮะ ตัวเลิก
นั่นเด้อยู่ในมือจ้ะเออ
อันนี้ <laughs> โอ้น้าสาวจนเต็มอันนี้เต็มกระซา
เต็ม
โลนึง
โลนึงบีแมน
โลโลนึงอันกระปุ้นแห้ง
บีแมนโลนึงนะบีแมนโลนึงนะ
ฮะ เรียกว่ามีเม็ดโลนึง
คันโลนึงน่ะน้อยกว่านี้
นั่นก็นี้วะ
อืมอันนี้ประมาณโลครึ่งไป
นี่โลบาย กระสอบหนึ่งพวกนี้นะกินมีหมด
ฮะ
สอบนึงตะเองซื้อมาจนเมื่อยกินเลยหมด
กระสอบหนึ่งเก้าสิบพันนึงอันนี้น้ำ
ฮะแฮม
น้ำตาลเจลซะ
คอยต่ำโอ้ให้นะ
เอสเอ็มนั่นแต่เอ้ย
เฮ้ยเฮ็ดเด้อเอ้ย
เอาประมาณครึ่งบอลสาวครึ่งหกบอก
เออแต่มันน่าจะมีเพชรไปเลยนะมันคิดดิบ
มาคิดอีกเนาะ
อืม เราจะคันตำแก้วเดียวกับสากินกิน
มีแต่พักมีแต่อันใหญ่ๆทั้งหมด อือหือมาคิดยังนะ
กินกับอันนั้นนี่เนาะคัน
กินกับ
กินกับกะปิ
เผลออืมเผลอแล้วก็ข้าวปี
อืม เออคอยคุยกะปิอืมกัดด้วย
เออบ่ได้
อ๋อมันกรอบมันจะแซ่บเว้ย
เดี๋ยวค่อยเอ็ดจุ่มๆแล้วก็หักเสื้อ นะนี่มีคำเดียว นี่
พอแล
ป้ลาขึงคุก
ว <laughs> กระเทียมกระเทียมเชียว ให้มันหอมมันมีหาผักอันหาผักหอมป้อมเนาะเอาผักหอมป้อมเพิ่ม
หาผักหอมโฟมหรือว่า หาผักชี
อืมหาผักชี
ผักชีคนนั้นเป็นคนที่ดีมากผักชี แม่
ผักชีอะไรนะ
ผักชีอันนั้นเด้เดี๋ยวหน้าสาว
ผักชีลาวนะ
ผักชีลาวได้ปะ
แม่นบ่อันมันเป็น
คิวๆนะเบอร์น้อยๆนะ
เบอร์น้อยนะ
แต่พ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบมาก
คอยมัก
มากบ่
อืม
คอยจำแจ่วไปเลยนี่
คนนั้นมีมาก
ก้อยกุ้ง
ปลาตัว
ก้อยกุ้งแล้วก็
กินแบบ กินคิวขมๆนะโอ๊ยยังมาเคย
คอยคอยมีมักในผักอีเลิศ
โดยเฉพาะ
ผักชีนั่นนอกแซ่บเนาะผัด
แซ่บ
ก้อยกุ้ง
หอม หอมก็รู้สึก
กินกับก้อยกุ้งหรือว่าอ้อมเสือเขตหรือว่าอ้อมเสือแบบเป็นประเภทแกงอ้อมนะ
เชื่อมดนี่บอลค่ะ
บ่พอแล้วเสือประมาณสองยิ้มสามยิ้ม
อันนี้แห้วๆนะเดี๋ยว
แห้วๆไม่เสืออ่ะเสือรสได้อยู่นะมันขี้ร้ายแบบนั้น กระเทียมกระแพงเด้อโหละสามพัน
สะอีกน้อยนึงเอาซากันคอยเพิ่นเด้อ
ชาอันนี้นั่นชามาแต่ป้าได้ได้
เอามาแตะป่ายังเก็บมาแตะป่าอีก
เออติด ติด ติดมานำดองแล้ว
สาส่วนหลายเป็นมาจากป่าบ่ได้
เห็นแล้วพอเห็นผู้เดียวก็พออืม
เห็นมีเห็นมีพอเห็น
โอ้ย
เอาตาเลยครับเนี่ย
มาดองสุเขตกันแล้วเนี่ย
มันดอง มันดองเป็น
นี่เผาปลานิลเนาะกะ ให้มันสุกคักๆเนาะแฮมๆ เดี๋ยวพีนก่อน เออ เฮ็ดค่อยๆปิ้งเลยพี่น้องเอ้ยปลานี่แบบมันบีสุกไปเลยมันเป็นปลาสดดิ เอามาแต่เมื่อคืนนี้พวก
อู้สะกันเนาะ
สระมีแต่สระป่าทั้งหมดลงมาในป่า
อืม ลงกับพัดอยู่พู
ก็ได้แต่มันนี่มีหนาวเนาะอาบน้ำเย็นเนาะมันแรง
ได้กูที่ว่ามัน
ก็อะไรก็ค่อยแล้วอีก
อ้าวตามอย่างเดียว เฮาตาได้อยู่กัน
นะ ได้
มีบ้างบ่
อืม
มีบ่เห็น
เอาเตาเลยตกกันท้องกันมานี่
มีบ่เห็น
คืนนี้ก็ตีเข้าเลย
อย่าชุกล่านั่นนะปลานะ
เอากินกี่นี่เอานะ มาปรุงมาดิ
อืมค่อยสิปรุงเนาะ เกลือ บ้านเฮามีแต่ไซส์เกลือพี่เนาะ เกลือกับแป้งโน่อย่างเดียวนะ
ไม่ได้ใช้น้ำปลา
อืมไม่ได้ใส่น้ำปลา
เป็นโนมาโต อีโนโมโต
อีโน่หมด
อีโนโมโต โน
หมดละ บ่จะเสื้อลายกว่านี้ใช่แล้ว
นะว่าสึ จังพ่อเดี๋ยวผมยังหล่นนะ
<laughs>
ผมพอก็เริ่มร่นแล้วสาย อันดีนี่
พอเรามากินเป็นหมู แบบอันกินส้มพอยังเช็ดไม่
อือหือ
อืม
โน่
น้ำลายแตะอืมหอมมะนาว ขนลุก <laughs> หอมมะนาว
พอจะกินส้ม
เฮ็ดแบบง่ายๆแต่กินแซ่บได้พี่น้อง ไปเอาติมาขาม มื้อนี้สินั่งกินก็พักๆมา <laughs> เอาจุก <laughs> โยโลก็ปุ้นมากระหลาย
เลยนั่งแบบ มาปรุง ผสมเดียวเอาผสม ผสมแจว
เอาเลยเอาซะ
ใส่น้ำตาล
อืม
คือเป็นสีนี่มีสีแดงปนบ่
เอา พริกชี้ฟ้าเนาะ
สีเขียว
มันมันมีแต่สีเขียวนี่มีสีแดง
อืม อืม
อันนี้มะถั่วดินพี่น้อง
อืม
เกิดเพิ่งโหน่พอเราปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้เราเสิร์ฟเครื่องอันนั้น อืมได้แล้วจำนี้ก็ได้แล้วแจ่วพันกับคุณค่ะ
ง่ายๆนึงเนาะ
อืม แซ่บพร้อม อืมจะสาดยิ้มแจ่วเด้อ
เต็มโบงนะ
มา เต็มมุงบ่ได้เลยข่อยเสียบดอก
อืม ไปเลย
อือหือจางเกลือ จางเกลือตึงเกลืออีกจังน้อยก็ได้แล้วพี่น้องเลย
จะได้หาเท่านั้นละ ไปวันนี้ไปหาเก็บผักก่อนปะ หาเก็บผักเก็บผักเก็บผัก ผักอีเลิศผักกำพูเขา
เออแม่น ผักผักอีเลิศ ผักอันบ้านเฮาเอิ้นน่ะบ้านเฮาเอิ้นน่ะ ผักกำพูผักบ้านเลอเด้อเอิ้นผักอีเลิศเขาพาเอิ้นตะเก้าค่อยเอิ้นผักกำพูเด้อพี่น้องแต่ว่า ใหญ่มาเอิ้นผักอีเลิศละ ตะเก้านานก็หาหาชวนไปอ่ะ ไปชวนกันป้าไปหาผักอีเลิศผักอีเลิศผักอะไรนั่นนี่จ้ะ ไปเด้อเอิ้นผักกำพูนี่เขาเอิ้นผักอีเลิศ
เกินไปมาผักผักนางเลิศ
ผักผักอีเลิศ
เรื่องในสุภาพเลยผักนางเลิศ
มีสุภาพแล้วผักอีเลิศ
เก็บไปเชอไม่ไม่เชอนะเก็บไปกินกับถือว่าเอาไปห่อนะ
อืมไปห้อง
ห่อพันข้าวปุ้นเนาะ
มันมีงามไปเลยเนาะผัดโอ้อันอยู่โซนอยู่โซนค่อยนะบ่งามนะพี่น้อง
มันไกลเนาะ
แต่ว่า ไกลโพดโซนค่อยจะบ่งามมันเขียวมันทึมอยู่ อันนั้น <laughs> น้ำเลงตลอด
อยู่ใคร
พักทิมไปเลย
ไปว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำปะ อยู่ไปไฮโฮได้
อืมเอาวันนี้ก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยได้แล้วนะเจ้า
เอา ย่อแบบนี้นะเบิ่งดูปลากับจาน
ระวังเด้อฮ้อนมือเด้อ
อ๋อ
น่ะ
ปลา
มีฮ้อนบ่
โธ่ ขี้งอปลาปีนเด้
พันเทพ
เอ
อืม
อ หอมมาเลยเฮ้ยไปกินข้าวในคืนนี้สามคอย
ตัวเป็นไงนึงเลย ไปไป
ไป
เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกัน
รับประทานข้าว
อ่ะ เบิ่งเบิ่งแม่แบ่งก่อนอย่าไปเน้น
อย่าอย่าอย่ามาย่อเจ้าเจ้านะ
ถ้าถ้าน้องอันนี้ดูเลย
ชุกแล้ว
ไก่ปลาน้ำแข็งเลย
ค่อยพีนจากเลยเธอนะชุกแล้วนะ
ปลาน้ำแข็งเลยค่ะ
ที่เรา มาแทนเอามาใส่
เดี๋ยว
ตักแกก่อน
ช่วย
เอาถ้วยไหม
ตัวอยู่แต่พวก
เบิ่งเบิ่งอย่าเท้าแก้นะลูกเอ้ย ปลาแต่เยอะเนาะ
เทาะเทาะเธอแล้วนะสาว
อืมปลาแต่เยอะ อืม
เทาะเธอแล้วนะ
อืม
โอ้ย
ตั้งเจอกระตูเลย
อย่าอิงเด้อมันความสุข
เธออย่าอิงเด้อเด้อ อ่าหาอิงแล้วนั่นเขาเอิญนะ
บ้าบีขอนะ
ว่ามีอิงอิงเลยคอย
พอละ พอแล้วนะ
เอาเธอประดาที่เธอน้อย
แบ่งเข้าไปดาวเนี่ย หางมันแบ่งเข้าไปดาวป่ะ
อย่าพาลูกอย่าบิดอย่าบิดแม่แบกคือประดา
อื้อหือ
อ้าววันนี้กินได้กินได้
พี่ที่เรียกพอพี่ดี
พอพี่
เกินพอหมูเอ็นพอพี่
<laughs>
มัน
โอ้โอ้โอ้ยมันความดูดู
มันข้ามได้
โอ้ยจะไปประการที่น้องผู้เยอะกันเลยเนาะ
โอเคอันนี้เปิดอันนี้มันออก
เกี่ยวกับผมกับเขานะ
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
ก็อะไรสิ มาเด้อแฉบแฉบ
มาเด้อแซ่บแซ่บแต่เอ็ม
แซ่บๆมาเด้อ
อันนี้
ผักนี่
จิน แค่มาเนี่ย เอา มาดาเนี่ย
มาส่งไม่กินเนื้อปลาเนี่ย
เรากินได้ปลาดาได้ไหมพอมึงมาปะคะ
มาไอ้
มันจริงชุกกี้
อ่าตัวครึ่งหนึ่งก้นมันเนาะหางมันนี่ <laughs> ก้นมัน ก้นปลาดิบัดนี้ ปลาตัวสองตัวที่เปิดก่อนละ อืม
โอ้ยแขนเชอนั่น
มาเรากินข้าวกันดีกว่า
ไว้ลูกเขาเจ้ากินกันนะลูก
เอาถ้วยมาตรงผู้ร้าน
อันทางมันแบกไปให้นะ
อืมเอ็มไม่ได้ก้มนี่ตรงแค่นี้เด้อ
ค่าน้ำเอานี่
ตกใจนี่เด้อ
บอมีทายแบ่ง
มีแต่กิน
แรงขึ้นน้าก่อนเนาะ
แบ่งแบ่งอีกแล้ว
ยังแรงมาเมิด
สองสาวนี่เอาก่อนละ
ยิ้มเนาะมันหลายคน
อืม
หลายคนบ่ เอากินที่ฮันเมิดบ่นะจ๊ะ
ไปทางละ
ทางคุณเนาะ
กินข้าวไปเถอะมันเว้ยเว้ยบอกบอกกันเถอะก้อย
เอาเมื่อนะ
ปิ้งปลาไหวอยู่เลย
มีแต่หมดอยู่เลย
กูไปหากินมันจะเย็นก็ได้
ลูกลูกกูนะ
นอนนี้
เก็บจะถ้วยไว้
ช่วยน้องเอ็มกินแต่ข้าวกินแต่ปลาที่ดอกเจ้า
โอ้ยนี่มี
มันมีน้ำมีตาพอได้มีน้อยลายก็พอได้กินว่ะ พอตอนสุดท้ายพอ เขาลุกขึ้นทางก็มีว่าเอาเขาอยู่เขาหาย
แดมอ่ะเนาะ
นาทีหรือว่าเอาเขา
เอาลูกอ่ะ
เอาไปเมื่อเพื่อมาเอาเอาไทยไปคนเพิ่มมันมันหลายเจอ
เอากลางเด้อ
เป็นบ้านมีว่าเอาไทยไปคนคนเพิ่มนี่ บ้าน
กินยาล้างมือเด้อดูเด้อจะกำ
บ้านเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่บ้านครับ
เออในนั้นเราพวาง
นั่งจุ่มเดียวกินเหล้า
มานะมานะเมื่อใด
ซื้อเหล้ามาเมิดเมิดเมิดอยู่เราเนี่ย
นะบัว
แต่เฮ้ยมันกิน
คำใหญ่เลยนะว่าเอาคำน้อยอะไรนะ
ไปก็ดีวัดแสนนึงจะเอา
อ๋อคำน้อยวะนะ อืม
เฮ็ดเปิ้ล
ประมาณนั้นอันนั้นแหละ
ทำมา โอ้ม
ประธานเพื่อนแหละอันเขากี้ละเขาบ่าวเราบ่าวชงนั่นน่ะ
อ๋อหมดไหวเลยเนาะ
แสนหนึ่งเขาบอกชื่อเบบอกพ่อเพื่อนนะช้อยเขาเนี่ยเออจะเนาะ
ไปทางห้างกินเหล้ากินเบียร์นั่นแหละนั่นแหละ
หัวน่ะ
อืมลูกสาวจะหาง เรา
พอไปได้กินเหล้าพอไปทางข้าง
บ่น่ะ
แต่กระตู้พัดแล้วกูใช้ตู้มึงนะครับ <laughs> ในตู้ก็ได้ก็ว่า
ว้าโด
มาโด ขอฮอตดูเถอะ
เออ
หัน
เนี่ยอะไรเธอตู้เถอะ
กลับมาสอนเอาตู้นะ
ร้านนึงกับบีขายก็มี
กลับมาสอนเอาตู้นะเฮ้ยเถอะ
หาซื้ออยู่อื่นมันนี่มี
เออมันไปนั่มเอาเลย
อืม
ไรเถอะ
ขนาดตู้ยังโผล่แล้วว่าโด
เพราะว่าตู้ทุ่มๆแบบนี้ส่วนหลายมันเป็นขนาดใหญ่เลยขนาดน้อยแบบนี้บีมี
เฮ้ยพอกินเด้อไปเด้อ
นี่ได้ยังอยู่กระปุนเอามากระปุนเอามาดิ
นะปัญหาก็มาเฮ็ดทาน
น้องๆได้
เขากำลังลมเดียว
กินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานนะก็พาดีพักผ่อนเลยแล้วก็ ผู้ดีค้ำเลยได้ ไปเอาเป็นต้น
เป็นต้นแต่มื้อนั้นพุ่นละพี่น้องเอ้ย เป็นต้นก็น่าจะได้โอ้ถือว่า ประมาณ สี่แดดเพราะว่ามื้อเขาขึ้นขึ้นป่าพุจนมื้อเขาลงมาแล้วก็อยู่อีกมื้อนึง พอดีเป็นสี่แดดแห้งคักอันเนี้ย โอ้แห้งคักนี่ เป็นผงอะ เป็นต้นเขาเจ้าซื้อเดี๋ยวนี้นะ ราคา สี่พันปลายพี่น้องประมาณสี่พัน สี่พันสี่กับสี่พันสาม เงินกีบได้ประมาณเงินบาทเงินบาทเนี่ยน่าจะบูฮู
เบิ่งดิ กล้ามน้อยๆนี่เบิ่งเด้อยกสอบเป็นต้นก็ยังได้
อันเขาจับไก่นะเขาจับแล้วเขาก็ขีดฉายตรงเพื่อมันเห็นแล้วก็มันก็ยึดนิ่งทีเลย
มือแทนเนี่ยมันก็ชอบก็ชอบเบาๆ
เบามันเลยเชอะ
มันต้นใดนี่ได้
กระสอบเจ้าวีเฉลย
ฮ่าฮ่า สบายดีสบายดี
เขาจะปิดคลิปละไป
หาก็มาแต่
<laughs> ตอนนี้มาเลยเชอ
หาก็มาแต่กูจานมา
ผมจะแจ็คสอบจ้ะนะ
ฮุบได้สอบ
อือหือ
เจ้าฮุบได้จะสอบละ
เก่า
เก้าสอบ
แม่นบ่
แมนบอ
สิบสอง
แมนบอแมนบอ
มาเชิญเจ้าคัน เอ้า
ได้หลายบอ
สาวๆเลยจ้ะ
หลาย
เชิญนะท่านพี่
ได้
ได้หลายบ่กระปูนะ
ไหนเนี่ย
อืม ปอตัว ได้หลายเติบเนาะ
เอ็ม
ไปคุด
พี่มองเลย
ไปคุดจะคนเจ้านะ
สามคนแล้วก็เด็กน้อย
อย่างน้อย ไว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  มาดอ มีสามสอบพอสิบเอ็ดสอบ มาอยู่ไวแล้ว ได้อยู่ว่างสิบสิบสิบหกนะ สิบหกสิบเจ็ด แอมดินน้ำแล้ว ก็อยากครับ แอมดินน้ำแล้ว นะแอมดินน้ำ ไม่ใช่ฟาดโกนลูด เสียแอมพอจะไม่แซ่มาแล้ว เอาไว้เอาไว้ไว้มันหนาวนะไปซักไปซักแกคือไปแล้ว วันนี้พี่แห้ง